เอาละครับผมการตอนนี้ท่านชมกันด้วยนะฮะตอนเราสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะถึงเวลาจัดอันดับ TOP 10 ของกองกลางตัวรุกกันบ้างแล้วนะกับ 10 อันดับ CAM ที่เก่งที่สุดประจำเดือนตุลาคมนั่นเองนะฮะเป็นกลางรุกสายดันแรงเนาะเล่นได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับด้วยนะครับผมบางตัวนี่ก็คือสามารถที่จะลงไปเน้นเล่นเกมรับได้ด้วยเนาะใครที่ชื่นชอบนักเตะสารพัดประโยชน์เนี่ยก็สามารถที่จะซื้อไปใช้งานได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูทีละตัวทีละตัวเลยว่าตัวไหนการใช้งานมันเป็นยังไงบ้างเนาะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง Powerpay แล้วก็ Power Gacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาทส่วน Star Pass 729 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะฮะตัวใหม่จะยังไม่รวมนะฮะนักเตะ Trick or Treat นักเตะวันแห่งความตายจะยังไม่รวมนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมจัดอันดับมาเนี่ยก็คือความชื่นชอบของตัวเองเนาะการรีวิวเองด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับผมที่ผมเคยเจอมานะฮะเพราะฉะนั้นตัวไหนที่ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยลองใช้หรือว่าตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยจะไปจัดอยู่ในวันที่15นะครับผมของเดือนนี้แหละนะฮะเพราะฉะนั้นก็รอไปก่อนก็แล้วกันเนาะตัวใหม่เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะให้ผมอวยเลยก็ไม่ได้นะครับผมผมต้องพูดทุกคลิปเพราะว่าบางคลิปเนี่ยคือเขาไม่ได้ดูตำแหน่งแบบ ST LW RW อะไรเงี้ยเขามาดูคลิปนี้เลยอะไรเงี้ยอาจจะแบบเกิดความสับสนได้เดี๋ยวผมจะโดนด่าอีกนั่นแหละนะครับผมนะก็เลยพูดดักไว้ก่อนนะฮะ เริ่มมาจากอันดับที่ 1 ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมยกให้เป็นจูดเบลลิงแฮมนะฮะหลายๆคนอาจจะบอกว่าซิโก้แต่ผมรู้สึกว่าซิโก้เนี่ยเล่นเกมรับไม่ได้แล้วก็ลูกกลางอากาศเนี่ยอาจจะยังเป็นรองจูดอยู่นะครับผมเพราะว่าผมเป็นนักเตะสไตล์แบบชอบนักเตะสไตล์ขึ้นสุดลงสุดอะว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะนักเตะสารพัดประโยชน์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยยกให้เป็นจูดเบลลิงแฮมก็แล้วกันฝีเท้าเนี่ยมาที่ 95 การยิง 104 เลยนะครับผมการส่งบอล 102 การเลี้ยงบอล 106 นะฮะตั้งรับ 83 สภาพร่างกาย 89 ส่วนสูง 186 เซนติเมตรนะฮะทางด้านของลูกกลางอากาศนี่คือหายห่วงแน่นอนเท้าที่ถนัดนะครับผม 4-5 ทางด้านของ skill move เนี่ย 4 ดาวหลอดพลังงาน 5 ดาวตันนะฮะคุณสมบัติพิเศษมี roulette มีเน้น tackle แล้วก็มี skill เหนือชั้น สามารถที่จะเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ด้วยนะครับผมโหมด Manager จูดเบลลิงแฮมเนี่ยผมบอกเลยว่าตัว TOP เลยนะฮะสำหรับการยิงไกลนะครับผมการจบสกอร์อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเก่งตั้งแต่ร่าง Ultimate แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่มีงบเนาะก็ไปซื้อร่างทีมชาติหรือว่าร่าง Ultimate มาใช้งานก่อนก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้งานเข้ามือก็ค่อยมาอัพ over เนาะหรือว่าใช้ร่างใหญ่นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะครับผมทุกร่างขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะฮะ Manager Head to Head นะครับผม VSA เก่งนะครับผมทุกร่างนะครับ ตัวต่อมาอันดับที่2นะครับผมซิโก้ครับผมซิโก้บราซิลตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันฝีเท้าเนี่ยอาจจะ วิ่งเร็วกว่าจูดไปแค่ 5 นะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีจังหวะการจบสกอร์อะไรต่างๆนานาหรือว่าการเลี้ยงบอลเนี่ยซิโก้คล่องกว่าจูดอยู่แล้วแล้วก็การจบสกอร์ในโหมด Manager ซิโก้ทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่เหมือนที่ผมบอกไปเนาะผมชอบนักเตะที่สามารถเล่นเกมรับได้ด้วยเวลาโดนลูกกลางอากาศมาก็คือสามารถแบบโหม่งได้ด้วยมันอุ่นใจอะแค่นั้นเองผมก็เลยให้ซิโก้อยู่ในที่2ไปเพราะว่าคนเราแม่งชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคนดูนะอันนี้ก็ถือว่าดูไว้เป็นแบบว่าความสนุกความบันเทิงกันละกันนะฮะฝีเท้ามาที่100การยิง105การส่งบอล109เลี้ยงบอล109ตั้งรับ67สภาพร่างกาย80ส่วนสูง172เซนติเมตรนะครับผมถนัด2เท้า skill move เนี่ย5ดาวเลยนะฮะตำแหน่งรองเนี่ยจะมีเป็น CM ด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบนักเตะที่แบบว่าสามารถโยกได้หลายตำแหน่งสามารถซื้อตัวนี้ไปได้เช่นกันนะฮะจูดเบลลิงแฮมก็โยกได้นะครับผมนะคุณสมบัติพิเศษมี roulette นะครับผมมี skill เหนือชั้น playmaker แล้วก็ยิงไซก้อย work rate เป็นสูงปานกลางซิโก้นี่แทบจะไม่ลงต่ำอยู่แล้วนะถ้าเพื่อนๆชอบนักเตะสไตล์แบบว่าหาช่องดีจ่ายบอลดีจบสกอร์คมนะครับผมจัดซิโก้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนักเตะสไตล์แบบว่าลงมาเล่นเกมรับด้วยนะครับผมแล้วก็จบสกอร์ได้ด้วยเนาะก็ไปซื้อจูดก็แล้วกันเพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับตัวต่อมาอันดับที่3โคพาเมอร์ครับผมตัวนี้รีวิวไปแล้วนะฮะสดๆร้อนๆเลยใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนไปดูได้เลยนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะรีวิวเกือบทั้งหมดแล้วแหละนะครับผมนะตัวนี้ฝีเท้า 97 การยิง 97 การส่งบอล 103 เลี้ยงบอล 104 เนาะการตั้งรับเนี่ย 56 นะผมแล้วก็ทางด้านของสภาพร่างกาย 77 ส่วนสูง 189 เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 53 skill move 4 ดาวคุณสมบัติพิเศษมี roulette นะครับผมมียิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นนะฮะยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ playmaker นะครับผมไอตัวโคพาเมอร์ตัวนี้เนี่ยเก่งทั้ง Manager แล้วก็โหมด Head to Head เช่นกันนะในโหมด Manager เนี่ยเพื่อนๆลองไปสังเกตดูจบสกอร์ได้คมมากนะครับผมแล้วก็จังหวะการหาช่องเนี่ยดีโคตรๆเลยนะครับผมแล้วก็บางครั้งบางทีลงไปเล่นเกมรับได้ด้วยนะสามารถลงไปซ้อนเพื่อนแล้วก็ลงไปล้วงบอลได้ด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์นี้เนาะก็สามารถซื้อได้เลยราคาก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับผมเพราะว่า over มันค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองเนาะตัวต่อมานะครับผมอันดับที่4ดานนี่โอโมครับผมของนี่นะฮะ บาร์เซโลนาแล้วนะครับผมฝีเท้าเนี่ยมาที่ 93 การยิง 94 การส่งบอลมาที่ 102 เลยเลี้ยงบอลมาที่ 108 เลยนะครับผมทางด้านของการตั้งรับ 58 สภาพร่างกาย 72 ส่วนสูง 179เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 4 ดาว คุณสมบัติพิเศษมี ขยับขาแล้วหลบออกแล้วก็มียิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยดานี่โอโมข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือหลอดหมดเร็วมากนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ดานี่โอโมครบ 90 นาทีเนี่ยหลอดมันมิดเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อตัวนี้มาใช้งาน แนะนำว่าให้หาตัวสำรองไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้ดานี่โอโมนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อตัวเดียวจบเนี่ย แนะนำให้ไปซื้อตัวอื่นดีกว่านะครับผม ส่วนทางด้านของการใช้งานนะฮะในโหมด Manager จบสกอร์คมมากนะครับผม ยิงเกือบทุกนัดนะฮะ ใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบว่าคล้ายๆวิทนี่ชไนเดอร์นะครับผม คล้ายๆสไตล์แบบชไนเดอร์จับตัวดานี่โอโมได้เลยนะ ยิงบ่อยยิงถี่มาก แต่ว่าข้อเสียเหมือนที่ผมบอกไปเนาะใช้งานได้ประมาณ 70 นาทีต้องเปลี่ยนออกแล้วนะฮะเพราะว่าหลอดมันแบบปิ่มๆแล้วจะหมดหลอดแล้วนะครับผมนะราคาก็ค่อนข้างที่จะแรงจนเกินไปด้วยแหละนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่ 5 นะฮะกูตีครับผมอันนี้ผมยกให้เลยกูตีนี่รีวิวไว้แล้วเช่นกันใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนไปดูในช่องได้นะฮะสำหรับกูตีตัวนี้ จังหวะการจ่ายนี่คือแบบโอ้โหจ่ายบอลโคตรเหนือชั้นอ่ะแบบชิปจ่ายอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยแล้วก็โยกไปเล่นในตำแหน่ง CM ก็สามารถจบสกอร์ได้คมด้วยนะครับผมเล่นคู่กับแฮมซิกนี่ก็คือแบบโอ้โหเข้าขากันสุดๆนะฮะสำหรับตัวนี้ รูปร่างอาจจะผอมบาง แต่ว่าจังหวะการแบบเบียดแข่งกับคู่ต่อสู้หรือว่ากองหลังฝั่งตรงข้ามเบียดเนี่ยไอตัวนี้ล้มยากมากนะเพื่อนๆลองไปดูรีวิวได้นะครับผมตัวเนี้ยเหมือนผอมบางนะครับผมน้ำหนักแค่ 76 อะไรเงี้ยแต่ไปใช้งานจริงนี่คือแบบโอ้โหแข่งเอาเรื่องเลยแหละนะ ฝีเท้าเนี่ยมาที่ 90 การยิง 97 นะครับผมการส่งบอล 107 แล้วก็ทางด้านของการเลี้ยงบอลเนี่ย104 ตั้งรับ 69 สภาพร่างกาย 77 นะครับผมทางด้านของส่วนสูงเนี่ย185เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 53 skill move 4 ดาวนะครับผมคุณสมบัติพิเศษมีทางด้านของตวัดชิ่งได้ส้น ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็playmaker กูตีเหมือนกันนะครับผมใช้งานได้ประมาณ 70 นาทีต้องเปลี่ยนออก เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้งานกูตีหาสำรองไว้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวที่จ่ายบอลแม่นมากนะฮะแล้วก็จังหวะจ่ายอัศจรรย์เนี่ยเยอะมาก รวมไปถึงจังหวะการจบสกอร์นะฮะโคตรคมนะครับผมรีวิวทำไว้แล้วนะฮะใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูได้เลย ตัวต่อมาอันดับที่ 6 นะครับผมริเกเม่นะฮะริเกเม่ตัวนี้ก็ซื้อมาใช้งานตั้งแต่ราคาประมาณแบบโอ้โหใหม่ๆเลยอะ 200M มั้งตอนนั้นนะครับผมนะตัวนี้ฝีเท้าเนี่ยมาที่ 93 การยิง 96 การส่งบอล 108 นะฮะการเลี้ยงบอล 105 ตั้งรับเนี่ย 40 แล้วก็ทางด้านของสภาพร่างกาย 73 ส่วนสูง 183เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 5 ดาวนะฮะสามารถเล่นท่าได้ด้วยทางด้านของในโหมด Manager ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ส่วนในโหมด Head to Head เนี่ยเจอบ่อยมากนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ คุณสมบัติพิเศษนะครับผมมี Turn and Sprint นะครับผมมีทางด้านของ skill เหนือชั้น Playmaker แล้วก็ยิงไซก้อย เหมือนที่ผมบอกไปเนาะเจอเฉพาะโหมด Head to Head นะครับผมแล้วก็เจอเฉพาะช่วงแรกเท่านั้น ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยเจอแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมคนถึงไม่ใช้นะฮะถึงไม่นิยมใช้เหมือนกัน แต่ไอตัวเนี้ยมันเลี้ยงบอลเร็วนะ แต่จังหวะการกระชากอะไรต่างๆนานา มันอาจจะดูอืดช้าๆไปนิดนึง แล้วก็การใช้งานเนี่ยใช้ได้ประมาณ 70 นาที 7-80 นาทีต้องเปลี่ยนออกเช่นกันนะสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะดันแบบให้ใช้งาน 90 นาทีถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นั่นแหละนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ประมาณแบบ 70 นาที 80 นาทีต้องเปลี่ยนออกแล้วนะฮะ ในโหมด Manager ถามว่าเจอไหมเจอนะ ยิงดีด้วย แต่ส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยเจอแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่จะไปเจอไอ้พวกโคพาเมอร์ ดานี่โอโม อะไรพวกไอ้พวกกูตีแฮมซิกอะไรเงี้ยชไนเดอร์อะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยจัดให้อยู่ในทางด้านของอันดับที่ 6 ไปนั่นเองนะครับผม แต่ตัวจริงเก่งนะริเกเม่ตัวนี้ตัวจริงเก่งมากนะครับผมนะ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่ 7 นะฮะแฮมซิกครับผมนี่ไอตัวนี้ข้อดีของแฮมซิกเลยก็คือถนัด 2 เท้าครับผม แต่ว่าในโหมด Manager ผมเน้นโหมด Manager เป็นหลักไง ในโหมด Manager เนี่ยรู้สึกว่ากูตีจะทำงานได้ดีกว่านะครับผมไอตัวแฮมซิกเนี่ยมันไม่ค่อยยิงเท่าไหร่ มันก็ยิงบ้างแหละเป็นบางครั้งบางคราวแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบทางด้านของ กูตีมากกว่านะครับผมนะฝีเท้าเนี่ยมาที่ 94 การยิง 100 การส่งบอล 102 การเลี้ยงบอล 101 นะฮะ ตั้งรับเนี่ยมาที่ 80 แล้วก็สภาพร่างกาย 86 ส่วนสูง 183เซนติเมตรถนัด 2 เท้านะทางด้านของ skill move 4 ดาวเนาะ คุณสมบัติพิเศษนะครับผม มีดึงลูกถอยหลังหมุนตัวยิงประตูจากระยะไกลนะครับผม แล้วก็ส่งลูกไกลนะฮะ ลูกไกลลูกไกลได้อย่างแม่นยำเนาะ รวมไปถึง playmaker ด้วยนะฮะ ตัวนี้เล่นเกมรับได้ด้วย รีวิวไว้แล้วเช่นกันนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลย ไอตัวเนี้ยในโหมด Head to Head ข้อดีของมันก็คือยิงได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาเนาะ ปั่นได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา แต่ว่าในโหมด Manager เนี่ยเสียอย่างเดียวมันไม่ค่อยยิง เหมือนที่ผมบอกไปเนาะ ในคลิปรีวิวก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับผม ส่วนใหญ่มันจะลงต่ำอ่ะท่านผู้ชม ข้อเสียของแฮมซิกเลยก็คือลงต่ำนะฮะ ลงต่ำมาล้วงบอล ลงต่ำมาแย่งบอลอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห แทบจะทดแทนตำแหน่ง CDM อยู่แล้วนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนักเตะสไตล์นี้ก็สามารถซื้อใช้งานได้เช่นกัน สไตล์คล้ายๆจูดเบลลิงแฮมมาแหละนะ แต่ว่าจูดเบลลิงแฮมมันไม่ได้ลงต่ำขนาดนั้นไง แต่แฮมซิกนี่คือลงมาล้วงบอลแล้วก็กูตี ขึ้นไปตำแหน่ง CAM แล้วก็ไปยิงประตูแทนนะครับผม อันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ากูตีน่าจะดีกว่านะครับ มันแล้วแต่คนถนัดเนาะเหมือนที่ผมบอกไปนะฮะ เพราะว่าแต่ละตัวผมก็ใช้งานมาแล้วแหละ คนเรามาถนัดไม่เหมือนกันนะครับผม ความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะตัวต่อมาอันดับที่ 8 กันเลยดีกว่านะครับผม เปเล่ฮะ เอเบดี้เปเล่นะครับผมของกาน่าตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็ยังเก่งอยู่นะ AI ก็ยังเก่งอยู่นะครับผม แล้วก็ราคาเนี่ยก็ทรงๆนะฮะ 200 กว่า M อะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็ยังไม่มีคนแบบไปดันราคาหรือไปดึงราคาให้มันแรงขึ้นมาเนาะ นี่นะครับผม ฝีเท้ามาที่ 101 การยิง 94 การส่งบอล 101 การเลี้ยงบอลเนี่ยมาที่ 107 นะครับผม การตั้งรับ 54 แล้วก็สภาพร่างกาย 68 ส่วนสูง 174 เซนติเมตรนะฮะ เท่ากับเปเล่บราซิลเลยเนาะ เท้าที่ถนัดเนี่ยเป็น 54 skill move 4 ดาว คุณสมบัติพิเศษนะครับผม มีเปลี่ยนเลน มี skill เหนือชั้น แล้วก็ playmaker work rate เป็นปานกลางปานกลางนะครับผม ลงต่ำเป็นบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยลงแหละท่านผู้ชม ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ทางด้านของหน้าเป้านะครับผมนะ ยืนในตำแหน่งแถวๆหน้าเป้าหรือว่านอกกรอบเขตโทษนั่นแหละนะฮะ รอยิงอย่างเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้ใครที่ชื่นชอบก็สามารถจัดได้เลย รีวิวไว้แล้วเช่นกันนะสำหรับตัวนี้นะครับผมซื้อมาแล้วแล้วก็ขายไปแล้วด้วยนะฮะซื้อมาใช้ได้ประมาณอาทิตย์เดียวมั้งนะฮะใช้ไม่เข้ามือก็เลยขายไปนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่ 9 เจมส์โรดริเกสครับผมอันนี้ผมใช้ใน ID รองอยู่นะครับผมแต่ว่าใช้เป็นเม็ดเทาเม็ดเขียวประมาณนี้แหละนะฮะแต่ว่าใช้เป็นตัวสำรองนะแต่เก่งนะครับผมตัวนี้ถือว่าเก่งเลยในโหมด Manager นี่ยิงบ่อยยิงดีมากใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบว่าเล่นในโหมด Manager ก็ได้ในโหมด Head to Head ก็ได้แนะนำให้ซื้อไปเลยนะครับผมเพราะว่าขนาดเม็ดเทานะครับผมนะมันยังยิงบ่อยเลยไอตัวเจมส์โรดริเกสเนี่ยนะครับผมฝีเท้ามาที่ 95 การยิง 99 การส่งบอล 105 เนาะเลี้ยงบอล 103 ตั้งรับ 55 แล้วก็สภาพร่างกาย 72 ส่วนสูง 180 เท้าที่ถนัดเป็น 53 skill move 4 ดาวนะฮะคุณสมบัติพิเศษมีเปลี่ยนเลนมี skill เหนือชั้นยิงประตูจากระยะไกลเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มี playmaker รวมไปถึงยิงสายก้อยไอตัวที่มีทางด้านของ skill เหนือชั้นเนี่ยมันจะสามารถเล่นในโหมด Manager แล้วก็เล่นท่ายากได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบว่าเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้เนาะแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลได้ด้วยแล้วก็รูปร่างไม่ได้ผอมบางจนเกินไปเนาะลูกกลางอากาศก็สามารถโหม่งได้นะก็สามารถจัดตัวนี้ไปได้เลยนะสำหรับเจมส์โรดริเกสนั่นเองนะฮะตัวต่อมานะครับผมอันดับสุดท้ายนะฮะคายฮาแวตครับผมโอ้โหจริงๆเนี่ยจะยกให้เป็นชไนเดอร์นะแต่ว่าชไนเดอร์มันเก่งเฉพาะโหมดนะครับผมไอตัวสไตล์เดียวกันเนี่ยมันจะมีทางด้านของบักโจนะครับผมบักโจแล้วก็มีเดลเปโลนะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของชไนเดอร์อะไรเงี้ยเนี่ยมันจะสไตล์คล้ายๆกันนะฮะแต่สไตล์อีกสไตล์หนึ่งก็จะมีเดนนี่เบอร์แคมป์นะฮะคายฮาแวตแล้วก็ริคาโดกาก้านะครับผมกาก้าล่างแบบนี้แหละนะฮะมันจะเป็นร่าง 98 เนาะไอตัวเนี้ยก็ยังเก่งอยู่นะครับผมไอ3ตัวเนี้ยสไตล์มันจะคล้ายๆกันใครชอบตัวไหนก็สามารถจัดได้เลยแต่ผมเนี่ยเอาเป็นคายฮาแวตก็แล้วกันเพราะว่าส่วนสูงมาถึง 193 เลยสูงพอๆกับทางด้านของ โซคราเตสเลยนะครับผมนะไอตัวเนี้ยนะฮะแล้วก็ทางด้านของการใช้งานเนี่ยผมรีวิวไว้แล้วด้วยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบว่าสูงใหญ่แล้วก็จบสกอร์ได้นะครับผมแล้วก็ดัน over ไปด้วยเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อคายฮาวเวิร์ดไปได้เลยฝีเท้ามาที่ 95 การยิงมาที่ 97 นะครับผมการส่งบอล 95 แล้วก็การเลี้ยงบอล 101 เนาะการตั้งรับมาที่ 54 ก็สภาพร่างกาย 84 ส่วนสูง 193 เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 54 skill move 4 ดาวนะครับผมคุณสมบัติพิเศษมี roulette มี playmaker แล้วก็ยิงไซก้อย work rate เป็นปานกลางปานกลางตัวนี้เนี่ยลงมาเล่นเกมรับด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบลงมาเน้นเกมรับด้วยแล้วก็ลงมาล้วงบอลด้วยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆมากเลยนะครับผมนะแล้วก็การใช้งานเนี่ยใช้งานได้ประมาณ 70-80 นาทีเลยหรือใครจะดันให้ใช้ถึง 90 นาทีอันนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะฮะในช่องผมรีวิวไว้แล้วนะครับผมใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เช่นกันเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมจัดอันดับตั้งแต่อันดับ 1 ถึงอันดับ 10 เนี่ยส่วนมากจะซื้อมารีวิวแล้วก็ใช้งานทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ส่วนไอตัวแพงๆเนี่ยจะเจอใน rank ซะมากกว่านะครับผมแล้วก็เอามาบอกเพื่อนๆเนาะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปจิบยาก่อนนะฮะเดี๋ยวรอแบบสักช่วงดึกๆนะฮะเสียงอาจจะแบบหายเสียงอาจจะดีขึ้นแล้วนะฮะหายเป็นหวัดเป็นไข้แล้วก็อาจจะเดี๋ยวทำคลิปอีกสัก2คลิปวันนี้ก็อาจจะลง4คลิปไปเลยนะครับผมเหมือนที่เห็นในวิดีโอแหละผู้ชมเสียงอาจจะขาดๆหายไปบางช่วงนะฮะอาจจะแบบ เสียงแบบเสลดติดคออะไรเงี้ย กราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับผมนะอันนี้นี่ก็คือทำสุดความสามารถแล้วนะฮะถ้ามันติดขัดยังไงกราบขอประทานอภัยอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะฝากไว้ด้วยร้านเติมเงินเรา Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงใครยังไม่จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมรวมไปถึง LD Player ด้วยเนาะใครที่อยากจะเล่นหลายหน้าจอนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เช่นกันนะฮะเปิด4จอ5จอหรือว่าจะเป็น10จอก็แล้วแต่นะความแรงของ CPU ของคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนั่นเองไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าตอนคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม